ครับสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียล ก็ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ วันนี้แนวทางแบ่งปันจะมา พาพี่น้องมาติดตามนะครับหยดน้ำตาเทียนสำหรับวันพระ แนวทางแบ่งปันวันนี้ลุงจะพามาตาม ที่ตำหนักปู่นะครับ <coughs> ศรีสุทโธและปู่ และ แม่ย่าศรีปทุมมา พี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาติดตาม ก็แนวทางแบ่งปันของลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกันไว้ ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ฝากไว้ ที่หยดน้ำตาเทียนสำหรับวันนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับพี่น้อง ฝากไว้ ขอพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ จงโชคดีและร่ำรวยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปัน ภาพที่ลงให้นะครับพี่น้อง FC ขอกันมานะครับ ก็เช่นเคยงวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับ2ตัว ก็จะให้พี่น้องดูนะครับผู้ที่ตามและผู้ที่ให้ ก็ขอให้ได้นะครับเช่นเคย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้องฝาก FC ที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้ ที่หน้าตำหนักนะครับ บ้านลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับโดยความเชื่อส่วนตัว และส่วนบุคคลนะครับ ไม่ให้งมงายนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง ฝาก FC ผู้เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับไม่ให้งมงายนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้น หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจกันนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ก็ขอพรปู่วันนี้ ก็เสร็จสิ้นที่หยดน้ำตาเทียนเช่นเคยนะครับ จะพาพี่น้อง ผู้ชมทั้งหลายนะครับ เข้ามาติดตาม ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้องฝากไว้นะครับ สำหรับวันนี้ <coughs> FC ทุกท่านนะครับ ลุงลงให้ ก็จะพาพี่น้องมารับชมที่ ฝากคลิปนี้กับ FC นะครับ ผู้เข้ามาตามก็ขอให้โชคดีหาซื้อก่อนอั้น ก็วันที่ 17 นะครับ เป็นวันเกิดนะครับ <coughs> จะเป็นเลขตัวไหนวันเกิดลุงของเก่านะครับ สามชัยพี่น้องผู้ที่เข้ามานะครับ ลุงก็จะลงให้ ลุงเกิดวันที่ 17 มกรานะครับ ฝากพี่น้อง FC ไว้นะครับ บวกลบคูณหารกันได้อย่างไรก็ค่อยมาติดตามก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ที่หยดน้ำตาเทียนก็จะประมาณนี้ จะพาพี่น้องเข้ามาตามงวดที่แล้ว นะครับ พี่น้องก็ใน ที่หยดน้ำตาเทียนก็เป็นตัวเลขตัวนี้นะครับ พี่น้องก็ สรุปกันมานะครับ <coughs> ที่ตีให้ ที่ลุงขอให้ก็เป็น 19 นะครับ 69 กับ 19 หรืออย่างไรก็ประมาณนี้ ลุงยกออกมาแล้วนะครับ ก็ไปกันต่อที่ ดูกันเราเองนะครับ อยู่ที่หยดน้ำตาเทียนพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ จะไปต่อกันได้หรือไม่ฝากไว้นะครับ ก็ดูกันเอาเองพี่น้อง จะเป็นตัวไหนอย่างไร ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ไว้เพื่อเป็นแนวทาง กับพี่น้องด้วยความเชื่อส่วนตัวนะครับ ส่วนบุคคลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางและก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงของเก่าขอพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับงวดต่อไปนะครับ แนวทางแบ่งปันเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม พี่น้องที่เข้ามานะครับติดตาม นี่ก็เป็นประมาณนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ลงให้ FC ขอกันมานะครับที่หยดน้ำตาเทียนวันพระ ลุงของเก่า จะเข้าหรือไม่นะครับก็รอวันพระหน้าอีกต่อไป ลงให้ทั้งสอง วันพระจะเป็นตัว เดิมหรือไม่นะครับ หรือจะเป็นชุดนี้จะเป็นชุดไหนแต่สรุปฟันธงให้ ตัวเลขแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ว่ากันไว้นะครับขอพรพ่อปู่แม่ย่า จงมาปกปักรักษาพี่น้อง FC ทุกท่านปู่พญานาค เก้าเศียรก็ดีนะครับ ขอให้พี่น้องผู้ที่เข้ามา จงโปรด ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้องกด Subscribe ขอพรปู่ด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทา องค์มหาลาโภพ่อปู่ศรีสุโธปู่เทมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวาปูเชมิข้าแด่เจ้ากรรมนายเวร ข้าแด่ องค์ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน องค์อินทุก16ชั้นฟ้า15ชั้น บาดาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล โปรดดลบันดาลให้ FC ทุกท่าน ของลูกนี้จงได้ ทุกท่านทุกคนขอพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอให้ได้จงโชคดีสำหรับวันนี้ ฝาก FC ที่แนวทางแบ่งปัน ไว้ณที่นี้ ฝากพี่น้อง FC จงมีความสุขความเจริญ ผู้ที่เข้ามาติดตามคิดถึงใดทำสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุก ท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญ ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องผู้ที่เข้ามา สำหรับวันนี้ <coughs> ก็แนวทางก็คือแนวทาง แบ่งปันพี่น้อง ด้วยความชอบส่วนตัว ก็ว่าได้ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันพี่น้องทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอให้โชคดีในงวดต่อไปหาซื้อก่อนนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิป ลุงของเก่าลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปัน <coughs> กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แม้จะถูกไม่ถูกก็ตาม อยู่ที่ดวงของพี่น้อง ผู้ที่ให้ก็คือผู้ที่ได้เท่านั้น รอลุ้นกันต่อไป ในงวดนี้ ขอจงสุขสวัสดีจงมีกับพี่น้อง FC ทุกท่าน ผู้ที่เข้ามาตราบใดที่ลุงยังมีลมหายใจ ฝากพี่น้องไว้เพื่อเป็นแนวทาง แบ่งปันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โปรดใช้วิจารณญาณทุกท่านทุกคน ก็แล้วกันผู้ที่เข้ามา ก็ระยะทางก็เป็นการพิสูจน์มา กาลเวลาก็พิสูจน์คน ถ้ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องตามสนอง บุคคลใดเป็นผู้ให้ก็ย่อมเป็นผู้ได้ ด้วยจิตใจทำดีพูดดีคิดดีขอให้ได้สาธุ สาธุ สาธุก็แล้วกัน ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันให้พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตาม จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอพี่น้อง FC ผู้กดไลค์ได้เงินแสน ผู้กดแชร์ได้เงินล้าน กดทั้งไลค์กดทั้งแชร์กดติดตามขอให้โชคดีทุกท่าน ทุกคนทุกประการเทอญ สาธุ ขออนุโมทนา หากพี่น้องที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเทอญ นะชาลิติเอหิมะมะ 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 นะมะพะทะ นะมะอะอุอุอะมะอุเยอะเยอุเยอะเยอุเยอะเย ด้วยคำใดพรใดที่ประเสริฐขอให้เกิดกับพี่น้องทุกท่านทุกคน ขอให้จงโชคดี สวัสดีครับ